ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอ็งบี Risara Channel พาเพื่อนๆมาร้านเข้าท่านะวันนี้เป็นวันแม่นะครับนะแม่บางบีมาจากกรุงเทพนะแล้วก็เซยอีนะน้องสาวแม่นะ
ไม่เอาขี้เกียจจอดตรงนั้นก็ดีร่ม
เรามา นะครับมารับประทานข้าวกันนะเป็นวันแม่นะพอดีแม่มา
กินอะไร มันต้องมันขึ้น
แม่มาจากกรุงเทพนะครับ กุ้งสามร้อยห้าสิบตัวยังใหญ่นะเพื่อนนะ กุ้งแม่น้ำสี่ร้อยแปดสิบ ปูม้าตัวใหญ่ฮะเจ็ดร้อยเพื่อนนะโลนึง กุ้งสี่ร้อยแปดสิบ หอยหวาน สองร้อยยี่ ปลาหมึกยิบยังยิบยิบเลยนะเพื่อน กุ้งสามร้อยแปด แมงภู่ ของสดๆกันเลยนะครับนะเข้าท่าซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆนะ มากันอีกแล้วนะ ก็วันนี้ วันแม่นะพาแม่ มา กินข้าวกันนะครับเพื่อนๆนะ มันแล้วหนึ่งอย่างทอดมันปลากาย
มันจะมาติดติดกันเลย
มาเย็นๆเลยค่ะ
ข้าวผัดปูน่ากินเลยนะ
ไม่อร่อยไม่เอาตังค่ะมะพร้าวสดเลยค่ะ
ๆเนี่ยดูอาทิตย์ครับ
วันนี้วันแม่นะพาแม่มาแล้วก็ พี่สาวแล้วก็ซีมาด้วยนะวันนี้
เขาบอกว่าไม่ใส่น้ำตาล
น้องชายบัง
เนี่ยดูดิ
ตาลค่ะไม่ใส่
เสร็จเอาเปล่า
อ่ะ
จะได้
หนูตักข้าวให้แม่ก่อนหรอให้โต๊ะหรอ
เออตักข้าวให้โต๊ะ ตักข้าวให้โต๊ะเลยโต๊ะจะโต๊ะถึงใส่ครึ่งชั่วโมง
อันนี้ต้มยำอะไรต้มยำทะเลน้ำใส
อุ่นใส
ครอบครัวนะครับเพื่อน
อุ่นมากเลย ใส่
เข้าท่าซีฟู้ดนะครับมามาเพิ่มแล้ว
โอ้มาเต็มเลยทีนี้ขอบคุณ
นี่อะไรอะแม่
กระพงทอดน้ำปลา
ฮะรู้ว่า
เรียงเลยเรียงเลยเดี๋ยวจะได้ลงไอ้นี่
ลงอะไร ลงอะไร
บีเขาจะลงคอนเทนต์เขา
ลงทอง
นี่อะไรอ่ะ
ไหน
น้ำจิ้มไหมนี่เหรอ
อืมน่ากินเลยเลยเดี๋ยวทอดมา
อืมปลาตัวบ้านเราเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันแม่นะครับวันที่สิบสองสิงหานะ
มามิ้นเดินไปขอน้ำจิ้มซีฟู้ดให้หมาม้าสองถ้วย
บีบใส่อะไรน้ำปลา
ใช่มันเป็นพริกน้ำปลา
อ่ะตักให้แม่ เช็ดให้แล้วถ้วย
จากแป๊บนึง
ไปลุยกันนะครับ
แต่เมาส์มัวแต่เมาส์กับแซวพี่เมื่อกี้แหละเลยเล่นหลุดเลยถึงได้ สามร้อย
ไม่มิ้นพอแล้วหมดแล้วข้าวหกหมดแล้วจาน
หมึกบด
นี่นะคะ
ทีเด็ดชายหาด
ขอบคุณนะคะ
อร่อยไหมแม่
ทำไมมินได้กินข้าวยัง
ไม่เอาหางปลาให้แม่กินวะ
ตรงนั้นอะไม่มีก้าง เออ เนี่ยตรงนี้ไม่มีก้าง
เอาคีบออกก่อนสินะใครตักคีบไป
มองไม่เห็นไงเธอเข้าใจคนตามองไม่เห็นไหมไม่ได้ใส่แว่น
สั่งว่าทำไข่เค็ม ใครชอบกิน
พี่หมู หมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็ม
โซอีก็น่าจะชอบ โซอีไม่ชอบกินของหวาน ของเค็มน่าจะชอบ
วันนั้นไปพาแม่ไปเนี่ยกินวันนั้นที่ไปกินอีกทีนะร้านนั้นน่ะ ที่พาแม่ไปกินแม่ชอบกินอ่ะ
เอออยากไปอืม
ไอ้ปรานบุรีที่ไปกินอะไรวะ
อืม
ไอ้กุ้งไอ้ไก่ผัดมะม่วงอ่ะ
อร่อยไหมแม่ ร้านโปรดแม่บางบีนะเพื่อน
เขาไม่ได้เป็นดิสของไม่ใช่ของพันกุ๊กหรอก เนี่ยเป็น
เนื้อใหญ่นะครับ แม่บางบี ไปลุยกันต่อ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
แต่กุ้งนึ่งมะนาวเหรอ
เอาทอดมันกุ้งของย่า
ใช่ใช่ป่ะกุ้งนึ่งมะนาวนะครับเพื่อนมาแล้ว
เก็บจาน โซอีจะเลงผักอย่างเดียวอะน้าสาวฉันนี่
นี่ของโปรดน้องชายของบีนะ
เหมาผักอย่างเดียว
กุ้งชุบแป้งทอด
ขาดไม่ได้ของสำคัญ
เปลี่ยนมุมมา
กินซีฟู้ด
ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นน้องชาย
กินกันอะไรวะน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนี่ยแหละกินพวกนี้แหละกินได้
จริงหรือเปล่า เหมือนกันมากหน้าเหมือนกันมาก
มันเปรี้ยวเผ็ดดี
น้องชายของบี
หน้าเหมือนกันมาก
ถามโซอีอยู่ว่าเราสามคนพี่น้องมีใครหน้าเหมือนกันบ้าง
เหมือนไม่เหมือนบางทีเดินอยู่สุเหร่าบางบีหวัดดี ไม่รู้ใครถึงไม่รู้จัก
รับไหว้แบบงงๆ
อืม ไข่ตัวผู้ไม่ค่อยได้ขายเดี๋ยวไปเที่ยว
เดี๋ยวเรามาเอาข้าวเปล่าเพิ่มกันนะคะทุกคน
เด็กเสิร์ฟคนใหม่มาอีกแล้ว ข้าวมาส่ง <laughs> อร่อยนะสั่งต่อต้องเบิ้ล
นี่น้องเธอ
นะ
ก็ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แม่บางบีมาจากกรุงเทพนะก็เลยพามาเลี้ยงข้าวที่ร้านข้าวท่านะครับเพื่อนๆนะพาแม่มากินข้าวที่ร้านข้าวท่านะ อ่ะตอนนี้ก็อิ่ม ก็กลับไปร้านแล้วไปหนึ่งมีฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับไปแล้วบางบีไปก่อนแล้วสวัสดีครับ